To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ขออนุญาตยื่นไมค์นะคะ
วันนี้มา
ก็วันนี้นะคะขอบคุณแบบทุกๆคนัเลยที่มาแสดงความยินดีเรื่องบ้านด้วยแล้วก็มาวันเกิดนะคะ
ก็ขอให้น้องเจนนี่มีความสุขมากๆนะคร บ
หนูแบบหนูดีใจที่ตายแล้วทำไมก็ซึ้งตลอด
เออ
หนูดีใจที่วันนี้แบบไม่ว่าหนูจะผ่านดราม่าอะไรหรือว่าแบบมีข่าวดีหรือไม่ดีขนาดไหน แต่ว่าวันนี้ทุกคนก็คือ ยังมาให้กำลังใจแล้วก็มาหาน้องสาวคนนี้นะคะ แล้วก็จะบอกทุกคนว่าบางที อาจจะมีสิ่งไหนที่ผ่านมาที่เราเคยผิดพลาดหรือว่าเราแบบไม่น่ารักหรือว่าเราบางทีมองข้ามพี่ๆตรงไหนไปต้องขออภัยจริงๆแต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าหนูยังเป็นน้องเป็นพี่แล้วก็เป็นเพื่อน เป็นทุกๆอย่างให้กับทุกคนเสมอสามารถทักมาหาหนูในฐานะน้องสาวคนเดิมได้เสมอนะคะ
เย้
แล้วก็วันนี้ขอบคุณป๋าเอกชัยด้วยนะคะ ผู้ใหญ่ของหนูที่อุ้ย เหมือนเป็นพ่อไปแล้วค่อนข้างที่มาทุกปีเลย เป็นทุกอย่างให้หนูแล้วกัน
เอ็นดูเนาะ
ก็จริงๆ ผมเชื่อว่าทุกคนที่มาวันนี้
แก้ว
เราต่างเห็นตรงกันว่า ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ มีความเก่งอันดับแรกแล้วก็ความอดทน
ต้องเป็นไอถือ
จริงๆสถานะการเลื่อนขึ้นมาแต่ละครั้งแต่ละเดือนแต่ละปี มันบ่งบอกตัวตนและบ่งบอกความเป็นคนฉลาด ในการใช้ชีวิต ทุกก้าวย่างของพวกเขา มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นวันนี้ เขาไม่ได้อยู่ที่เลขหนึ่งแล้ว แต่ป๋าเชื่อว่าเลขที่สูงสุดของลูก มีในทุกๆวันตั้งแต่นี้ต่อไป ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปลูก
เก่งที่สุด เลิศที่สุด เจนนี่เก่งมาก
ก็
แล้วก็ขอบคุณที่แบบ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่ามา
ดีใจเนาะที่น้องชวนเรามา
กันวันนี้แบบอบอุ่นมากๆนะครับทุกคนเนี่ยเราคุ้นหน้าคุ้นตากันหมดเลยนะ
เป็นเกียรติมากที่ได้มากิน น้ำเปล่าที่บ้านน้องเจนนี่
ผมพูดได้เต็มปากเลยนะครับ ว่าทุกคนในที่นี้นะครับ คือคนที่มีส่วน ช่วยในการ support เจนนี่และครอบครัวนะครับ ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งทุกคนเลยครับ ผมขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆเลยครับ ขอบคุณมากครับ
Happy birthday to
ขอบคุณค่ะ ยูจินมีอะไรจะพูดไหมคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็สนุกให้เต็มที่นะคะพี่ๆ แล้วก็ใครที่เจนนี่อาจจะไม่ได้เชิญหรือว่าเห็นคลิปต่างๆ พวกเราบางทีอาจจะตกหล่นไปบ้างนะคะ ต้องขออภัยแต่ว่าจริงๆ ถ้าเคยเจอกันหรือว่าเคยร่วมงานเคยทักทายกันจริงๆ มาได้มาได้ทุกคน แล้วก็หวังว่าปีหน้ามันจะยิ่งอบอุ่นขึ้นไป แล้วก็หวังว่าคนที่อยู่ในปีนี้ก็จะได้เจอกันอีกทีในปีหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ดิวขอบคุณพี่เฟิร์นขอบคุณผู้ใหญ่บ้านขอบคุณเพื่อนบูมขอบคุณพี่อเล็กนะคะขอบคุณพี่นูพี่เกมขอบคุณพี่ตีพี่กิฟต์นะคะน่ารักมากจ้างงานน้องตั้งแต่น้องแบบเพิ่งดังใหม่ ๆ เลยคนนี้ พี่เจนะคะ วันนี้ทำอาหารใต้มาให้หนูใครกินขนมจีนแล้วอร่อย พี่เจโบทาย่าเนาะเผื่อใครแบบหลายๆท่านไม่รู้จัก แล้วก็พี่หนูเล็กเพิ่งรู้จักกันในนามของศิลปิน แต่ก่อนหน้านี้เป็นแดนเซอร์ให้พี่เขามาก่อน
ตัดเน็ต
ขอบคุณพี่แยมด้วยมาแล้วนะคะ
ตัดเน็ตครับ
ขอบคุณน้องครีมน้องกาย
บอกไม่ฟัง
พี่เบน
บอกไม่ฟัง
จริยา
อย่ามาห้ามกินไวน์วันนี้
ขอบคุณอีบอนอีเบลอนะคะ
อย่ามาห้ามจะกินไวน์วันนี้ไม่ได้
ขอบคุณน้องโฟนน้องไตเติ้ลนะคะ
หญิง
เป็นน้องชายในค่ายเพลงที่น่ารักเสมอ
สิไม่อยากแก้วเขาอะไรได้หญิง
ของฉันค่ะ
แล้วก็ น้องจอม
เลิกไปกินเหล้าขาวคุณอ่ะ
แพนด้าออฟฟิศที่ถ่ายงานให้พี่ในทุกปีนะคะ ขอบคุณพี่บวยพี่เกมพูดไปแล้ว ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะคะสำหรับค่ำคืนนี้หลังจากนี้สนุกให้เต็มที่ค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะ วันเกิดใครหญิง
อ้าวขอบคุณลิลลี่ด้วย สวยไหมสวยขึ้นไหม
สวย
งั้นก็ขอบอกข่าวดีลิลลี่เลยแล้วกันนะคะ
ข่าวดีอะไรอ่ะ
ฮะ
ฮะ
คือ
อะไรนะ
ข่าวดีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกพี่เล่นใหญ่ ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านด้วยนี่วันนี้บินตรงมาจากขอนแก่นบอกอยากกินไวน์ถ้าไม่เมาไม่ให้กลับ แล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องๆนักดนตรีวงอะไรนะ
ประมาณนะฮะ
ครับผม
แสดงความยินดีกับพี่เจนนี่นะครับ พี่ยูด้วยวันนี้บ้านหลังใหญ่หลังโตแล้วก็ happy birthday พี่ดิวมาเป็นแดนเซอร์ไหมฮะพี่ดิวธีรพัฒน์คุณดิวธีรพัฒน์เป็นแดนเซอร์เร็วๆ มา มาเป็นแดนเซอร์สวัสดีพ่ออีกด้วยนะครับ เปลี่ยนไหมล่ะฮะ อุ้ยเสียงดีขึ้นทันทีเปลี่ยนไหม
อาจารย์น่าจะเตรียมตัวนะคะ
ได้ไหมฮะ
เตรียมตัวแล้ว1 2 3เอ้าเฮ้ย เฮ้ย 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 ไปไป
มาแดนเซอร์มา แดนเซอร์ชุดยัง